SEO นะถ้าเป็นคนไทยเบอร์หนึ่ง Google ลองสังเกตกราฟตั้งแต่ที่ Google อ่า Google มาเข้ามาบ้านเราสักพักหนึ่งนะฮะช่วงปีศูนย์สี่ไอ้เจ้าเนี้ยหายไปเลย Yahoo ถามว่าทุกวันนี้มีใครเคยเปิดไม่ได้เปิด Yahoo นานหรือยังฮะนานนะผมว่านานมากเลยผมนี่แทบจะไม่ได้เปิดเลยอะนะครับเพราะคิดอะไรไม่ออกก็คือ Google พิมพ์อะไรแล้วมันค่อนข้าง quality สูงหน่อยแต่ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยไม่ได้นะที่เมืองจีนจะเป็นอะไรนะไปตูดูไปอะไรเขาเว็บไซต์ของเขา search ของเขาทางฝั่งญี่ปุ่นจะเป็น Yahoo ไม่เหมือนกันละอันนี้ถ้าทำตลาดข้างนอกเนี่ยจะต้องคิดเยอะกว่าตลาดของเมืองไทยนะครับอันนี้คือลักษณะของ Search Engine ปัจจุบันนะครับผมไปเจอ research ผมไป research พวกนี้มาผมเขาบอกว่าคาดการณ์ว่าอนาคต Search Engine Interface จะเป็นอย่างนี้วันนี้เราลองสังเกตนะใครเคย Search Image ของของ Google เวลาเรา Search Image ปุ๊บมันจะมีให้เราเลือกด้านข้างเอาเฉพาะสีแดงเอาเฉพาะไฟล์ใหญ่นะฮะคือมันจะมีตัวฟิลเตอร์ที่มันจะ motivation แล้วมันคือมีได้หลายครั้งที่เขาคิดแทนเราด้วยคุณหาคำนี้มันไม่ใช่มีคุณกำลังเลือกจริงๆว่าคุณต้องการคุณต้อง search คำนี้หรือเปล่านะเว็บคอมพิวเตอร์มันเริ่มช่วยเราคิดแล้วอันนี้คือเทรนด์ของเว็บนะครับโซเชียลมีเดียอย่างที่ผมบอกไหมครับ Facebook ที่เรากดกดกันเนี่ยนะฮะมีกดไลค์ people like this เห็นไหมครับคนชอบนี่แสดงว่า high quality ถูกไหมครับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจะมีเงื่อนไขของมันหรืออย่างเงี้ยไอ้พวก Twitter นะครับเนี่ยมีจำนวนกี่คลิกเห็นไหมฮะพวก LinkedIn สำหรับพวก business นะครับ professional business เนี่ยเขาจะมาเชื่อมกันอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมาหมดแล้วแล้วก็ไอ้พวกนี้ลักษณะของตัววิดีโอคือมันเป็นทฤษฎีของพวกเขาเรียกว่า long tail อ่ะคือแต่ก่อนเนี่ยคืออย่าง YouTube เขาเรียกว่าร้านหนังสือสมมติเราไป ซี เอ็ด เราเห็นหนังสือที่อยู่บน shelf ผมมองว่าสมมติสักพันเล่มแต่ความเป็นจริง ซี เอ็ด มีหนังสืออยู่สมมติห้าแสนเล่มไอ้ส่วนที่เหลืออยู่ในไหนอยู่ในสต็อกเราไปซื้อหนังสือเราจะไม่เราจะไม่มีโอกาสได้เจอพวกนั้นเลยถูกไหมครับแต่วันนี้อินเทอร์เน็ตมันทำให้เราสามารถที่จะ search แล้วเจออันนี้ก็คือสิ่งที่ตลาดมันเปลี่ยนนะครับก็มาแชร์กันอย่างเงี้ย Google Plus อย่างที่บอกถ้าเรา search ช่วงหลังๆเราจะเห็นแล้วว่ามันจะมีเพื่อนเราเคยแชร์ถ้าเรามองในตัว Google ดีๆมันจะเริ่มเปลี่ยนละนะครับเราจะเห็นเลยว่าใครแชร์อะไรยังไงประมาณไหนนะครับอันนี้เมื่อกี้ที่ผมบอก one click to order นะครับอย่างเมื่อกี้ของกฟนที่ผมทำถ้าเมาส์มาวางที่เมนูนี้ยังไม่ต้องกดพอวางปุ๊บขึ้น layer ที่สองเมนูระดับที่สองนะครับวางระดับที่สองขึ้น layer ที่สามคลิกถูกไหมครับถ้าเป็นของเก่าคลิกอันที่หนึ่งรอโหลดคลิกสองรอโหลดคลิกสามมาถึงอันนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวมีเคสให้ดูภาพมาพลึบแบรนด์เราต้องเซตกันละนะไว้อย่างเงี้ยออกไปเสร็จเนี่ยเราอยากให้มันเป็นแบรนด์ยังไงเป็นพรีเมียมเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงหล่อใช้แล้วรู้สึกยังไงอะไรประมาณไหนซึ่งมันจะไปเชื่อมกับแบรนด์องค์กรอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็ต้องมาไล่กันนะ brand positioning อะไรต่างๆผมไม่ลง detail นะครับอ่ะทีนี้อีกเคสหนึ่ง Benchmark เราจะทำเว็บไซต์ใหม่นะตอนนี้คู่แข่งเราเป็นใคร เบอร์หนึ่งเขาทำยังไงเบอร์สองทำยังไงคนที่อยู่ในธุรกิจประเภทใกล้ๆกับเราเขาทำยังไงแล้วเราก็ดีไซน์ของเราขึ้นมาวางเทียบดู ว่าถ้าเราทำออกมาแล้วเราสู้เขาได้หรือเปล่า เราดีกว่าเขาไหมหรือเราเท่ากับเขา นะครับในเรื่องของรูปแบบหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเคส อ่าทีนี้ประสบการณ์ใหม่ผมจะมาเปิดเคสตัว เว็บไซต์ที่ผมคือตอนนี้ผมจะแบ่งทีมเนี่ยก็คือมีทีมพัฒนากับทีมที่ทำ อาร์ แอนด์ ดี เพราะด้วยอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เทรนด์มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้น อย่างที่เราเคยทำกันในเว็บไซต์เก่าเครื่องมันจะมี back office รื้อทิ้งหมดเลยตอนนี้ นะครับแล้วจับใหม่ ลองดูเคสตัวอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้ผมกำลังทำเป็นบล็อกส่วนตัวเอาไว้คุยกันเองกับลูกค้านี่แหละ Social Private นะครับทีนี้ลองดูเมนูแต่ก่อนถ้าเราเล่นเว็บไซต์เวลาเราคลิกถูกไหมเราเลื่อนเนี่ย สิ่งที่หลายๆคนขาดหายไปก็คือเขาเรียก emotion นะครับอย่างนี้ผมเลื่อนเห็นไหมฮะลักษณะการเคลื่อนไหวของตัวเมนูมัน อ่าแล้วก็จะไปเรื่องอะไรคลิกเดียวจบนะ หรือลักษณะของคอนเทนต์ที่การนำเสนอเนี่ย เราสามารถที่จะนำเสนอตัวไฮไลท์ที่จัดระดับสายตาอย่างที่ผมบอกมองจากซ้ายมาขวา อะไรที่เราต้องการที่จะไฮไลท์เราวางเห็นไหมฮะในพวกนี้วิดีโอ และถ้าสมมติกด ขยายออกมา information ค่อยๆขึ้น animation พวกนี้ไม่ใช่แฟลช ก็คือไอ้ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับเทคนิคใหม่ๆเราอยากดูชุดนี้ ขยายออกมานะครับ อย่างเงี้ย หรือถ้าเราเคยอ่านคอนเทนต์เรามาดูตัวอย่างคอนเทนต์ถูกไหมครับ What's new สมมติมีข่าวสารเว็บไซต์ของของเก่าเราน่าจะมีอย่างนี้อยู่ ประกาศโพสต์โพสต์โพสต์ขึ้นมาปุ๊บบอกว่าจัดใหม่ จัดการแสดงผลใหม่ แบบนี้ได้ไหม แบบสองคอลัมน์ได้ไหม นะครับ หรือแบบ list เหมือนเดิม เอ๊ะคอนเทนต์ไหนถูกอ่านมากที่สุดคลิก นี่คือ emotion เปลี่ยนละ นะครับการใช้งานของของของผู้ใช้นะครับอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างว่านี่คือประสบการณ์ใหม่ๆที่เราจะต้องเอามาใส่แต่กว่าจะได้ทำอันนี้ก็ต้องตกยุคไปอีกละ นะ